สำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะ เห็นแต่งหน้าสวยแต่งหน้าเต็มพันนี โปรแกรมของวันที่สิบสามก็คือ นอนค่ะ <laughs> นอนอยู่บ้านค่ะ แต่ว่าจะมีสิบสี่นะคะสิบสี่ถ้าใครจะนัดไปในก็ต่างๆแคบนะคะเพราะดิฉันก็จะนอนเหมือนกันค่ะสิบสี่นอนสิบห้านอนแต่สิบหก สิบเจ็ดต่อเนื่องจากวันสงกรานต์เป็นเสาร์อาทิตย์ก็คือ นอนเหมือนกัน เธอจะให้ไปไหนฉันถามจริงเธอจะให้ฉันไปไหนเธอได้ไปแล่สภาพอากาศข้างนอกบ้านเธอแหละไหมแสงสุริยันที่สาดส่องมาจากดวงอาทิตย์เสมือนหนึ่งว่ากำลังจัดงานฌาปนกิจอยู่เธอก็จะไหม ร้อนเหมือนไฟจากเตาเมนอยู่เธอเลยอ่ะปีนี้สงกรานต์เนี่ยเดือนห้านี่แหละอืม ร้อนใช่ไหมคือพร้อมแต่กระดูกจะล้อมละลายได้เลยอ่ะเพราะนั้น ครีมที่เธอทาเพื่อให้เกิดผิวขาวมาทั้งปีอาจจะอาจจะจบหล่อมสลายมาในวันสงกรานต์วันเดียวก็เป็นได้กิจกรรมที่ดีที่สุดก็คือมันคือวันครอบครัวอยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ปิ้งย่างแหลกๆกันปาร์ตี้แหลกๆในบ้านปะเนี้ยสำคัญคือลวงไปในเป้าเธอลวงเบียร์ไปในเป้าจากให้แม่เท้าสักซ่องรอยแกจะเกิดความชื่นใจและแกจะลองว้าว ล้านให้ซ่องรอยนะเธอมาที่หนึ่งอาจจะให้หมากว่านั้นก็ได้แต่มันรู้สึกถึงว่าอืมล้านมาตั้งที่ทำงานมาได้ให้เบียร์แม่เท้าโปยามันรู้สึกบายใจและเธอก็รอวันจนถึงวันสิบเจ็ดวันเย็นที่เธอเดินทางกลับสิบเจ็ดวันเย็นเธอก็ขอไก่ลบสักพันหนึ่ง <laughs> หรือยืมก็ได้ยืมก็ได้และก็ถือเป็นการปิดจ็อบที่สวยงามเพราะว่าเราไม่มีขาลดลบนะเธอนะก็ขอให้เป็นสงกรานต์ที่มีความสุขมากๆโชคดีค่ะ